สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Slender Survival ปิดตำนาน Slender Man ฮึบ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 โอ้โหคิดถึงคุณผู้ชมมากเลยครับยังไงก็ต้อนรับซีรีส์ใหม่ในวันนี้อ่านเนี่ยต้อนรับมาปุ๊บมาปุ๊บถอยไปอย่าอย่าเพิ่งระเบิดเออผมได้รับภารกิจมาว่าผมต้องเอากุญแจเอ้ยไม่ใช่กระดาษทั้งหมดกี่ใบนะกี่ใบนะตัวเองตัวเองกี่ใบนะตัวเองตัวเองกี่ใบนะ
เออแปดใบ
แปดใบว้ายเอ้ยแปดหรือสี่เอาสี่ก่อนแล้วกันนะสี่ใบเฮ้ยนี่ทำไมต้องให้ฉันมาอยู่ที่นี่ด้วยฮะแกเป็นผู้ที่ถูกเลือกอีกแล้วไปเลือกคนอื่นได้ไหม <laughs> ไปเลือกคนอื่นได้ไหมทำไมต้องเป็นฉันวะเนี่ยฮะโอ้ยมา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 ทุกคนแม่คิดถึงจริงๆเลยไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วเอออยู่ใกล้พี่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอตกดึกเนี่ยเราต้องรีบสร้างบ้านครับคุณผู้ชมครับ พอระแวกนี้ผมได้ยินเรื่องราวในตำนานเขาบอกว่า มีผู้ชายขาวๆสูงๆไม่มีหน้าออกอาละวาดเฮ้ยกลับมา back to the basic ใหม่ เริ่มสร้างบ้านทำอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วกระดาษจะหาจากไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองน้องพูดถึงกระดาษแล้วเนาะใช่พี่กระดาษโอ้ง่ายๆน้องก็ไปหาอ้อยนะไปหาอ้อยแล้วน้องก็ตัดมานะ เฮ้ยครับใครครับใครว่าเราเคยเออเล่นอะไรแบบนี้แล้วแต่ก็ อันนั้นเป็น Herobrine สินะ ไม่เป็นไรอันนี้ Slender Man มันคนแตกต่างกัน Herobrine เขาเอาแต่พูดอะไรก็ไม่รู้คิดทงคิดถึงวางปงวางป้ายว่ารักนะจุ๊บจุ๊บเฮ้ Slender Man คงไม่มีแบบนั้นหรอกมั้งไม่แน่อ่าเดี๋ยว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 ใครใครใครเริ่มแรกโดยการสร้างบ้านใต้ดินเฮ้ยขนาดประมาณสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าอ่า โอ้แป๊บเดียว เอ๊ะแป๊บแป๊บก็ได้ของได้อะไรแล้วแป๊บเดียวจริงๆโอ้น้องเล่นเป็นนะน้องอ้าวเล่นเป็นสิพี่เล่น Minecraft มาตั้งกี่ปีแล้วเฮ้ย Slender Man มันคงไม่ออกมาตอนนี้หรอมั้งเฮ้ยน้องอย่าพูดไปครั้งที่แล้วพี่เจออยู่ใคร Slender Man นะพี่เปล่าแฟนพี่เอาพี่มีแฟนกับเขาด้วยเหรอคนไหนอ่ะโอ้ยเดี๋ยวถ้าน้องได้เห็นน้องก็เห็นเองอ่ะอ้าวสรุปมีไหมเดี๋ยวน้องได้เห็นเองถ้าน้องมีบุญวาสนา <laughs> ทำไมแฟนพี่มันต้องมีบุญวาสนาด้วยเนี่ย โอเคตอนนี้ผมกำลังจะไล่เก็บต้นไม้ไม้นะฮะแล้วก็ไล่เก็บอาหารด้วยเอาไว้ปลูกอืม ตรงนี้มีน้ำเฮ้ยเฮ้ยขาวๆนั่นมัน ขาวๆนั่นมันตัวอะไรนั่นอะไก่ใช่ไหมไก่ฮะไม่ใช่ไก่ มันคือ rabbit
ใช่แล้วผมชื่อว่าแรบบิท
rabbit เหรอลูก
ใช่แล้วฮะแรบบิทฮะ
โหทำไมอยู่ขายิกเลยเมื่อกี้ไหนลองแรปซิบิด
โย่โย่ผมชื่อแรบบิทแรบบิทวันนี้ผมจะมาเล่นเกม minecraft โย่โย่
โอ้ได้เจอสัตว์ใหม่ๆเออเบื่อละไก่ได้เจอกระต่ายก็ดีหน่อยเอออยู่กับ rabbit นี่ดีนะครับครื้นเครงดีไหนไหนไหน rabbit จิ๋วไหนลองแรปสิ
อาจจะตกน้ำตกรถตกหรือตกทานน้ำตกเครื่องบินตกรถตกเตียงตกตู้ตกสอบตกตกให้ก็กันให้งูลั่นอะไรนะพรหมหลานเออบาดนิ้วบาดแขนบาดขาเสียวขึ้นเนี่ย
ไปไหนเล่า
ไม่อยากไม่อยากร้องให้จบ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ลองก็ได้เหนื่อย เออ rabbit มันกินอะไรครับเนี่ย หนูหนูกินอะไรอ่ะ
กินอะไรก็ได้โตแล้ว
กินอะไรก็ได้โตแล้วใช่ไหมงั้นกินดาบไหมกินดาบไหมฮะ
อย่าเลย
เออน้องมันผันปื้อผันปื้อทำไมทำร้ายเออกูไอ้พวก rabbit ล่ะโอ้พี่ผมก็ขู่ไปงั้นละเนาะเนาะ
อืม
ไอ้พวกเขาน่ารักดีเออ เหมาะสมจะเลี้ยงสักหน่อยเลี้ยงแทนแจ้แจ้มาอยู่เลี้ยง rabbit เลย <laughs> น้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วจะมืดแล้ว พี่อยู่กับผมเลยไหมขอคืนหนึ่งโอ้น้องจะดีเหรอน้องเดี๋ยวเมียพี่ว่านะน้องโอ้โหไม่ว่าหรอกพี่อยู่กับผมผมผู้ชายเอาแน่ใจเหรอน้องอ้าวนี่ยังไงเฮ้ย move ทำไมผมรู้สึกกลัวๆอะไรไม่รู้เนี่ยฮะเออผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ let's move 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 เออไปเร็ว go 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 พี่อย่าขึ้นพี่เฮ้ยไม่เอาน้องไม่เอาพี่ไม่ขึ้นพี่ไม่ลงน้อง อืมได้ประตูมานี่ อ่าประตูอ่านี่ประตู หลายชั้นหลายชั้นเป็นไงเฮ้ยเสบียงไม่มีอาหารไม่มีอย่างนี้เราตายแน่ๆเลยนะเนี่ยนะเพื่อให้มันมันมัน hardcore หน่อยเราจะเปลี่ยนระดับเป็น hard โอเคเราจะเปลี่ยนเป็น hard ครับเรียบร้อย เปลี่ยนเป็น hard แล้ว ซอมบี้อาจจะเยอะ มากๆแน่ เหมือนมีใครมาหายใจรถตรงนี้ เฮ้ยแหมคืนแรก Slender Man คงไม่บุกหรอกมั้ง วางของไว้ที่นี่ก่อนโอเคฮะเราไปแค่นี้พอ เอ้ยโอ้โหตกใจแหมพี่วัวโอ้ดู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 บีสปินหน้าบ้านผมอีกโอเคหวังว่าคงไม่มีอะไรออกมาในค่ำคืนนี้แล้วคงออกตามหาปกติหาอาหารให้เรียบร้อย วางก่อนปักตรงนี้ก่อนโอเคฮะ เอามาเอามาเออเสียงอะไรอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยอืมเรียบร้อยครับเย้ Monster Hunter เอ้ยนี่พวกพี่ถ้าเกิดพวกพี่เห็นอะไรที่มันขาวๆสูงๆบอกผมได้เลยนะได้เลยน้องโอเค พี่บ่าวเฝ้าบ้านไป อืมเห็นแล้วขาวๆแต่ไม่สูงมันตัวพอดีพอดีโอ้ยถ้าเกิดแกะอย่างนี้ก็ดีเลยเดี๋ยวเราหาเหล็กก่อนดีกว่าถ้าหาเหล็กได้แป๊บเดียวเออผมเฮ้ย ผมเห็นอะไรขาวๆไม่รู้หรือผมตาฝาดไป คงไม่มีหรอกมั้ง สถานการณ์แบบนี้เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะเนี่ยนะ อืม เมื่อกี้เราเจอแกะเดี๋ยวเราจะลองขุดหาเหล็กดีกว่านะครับ เอ๊ถ้าเราสร้างบ้านสูงแบบนี้ Slender Man มันเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยตายแล้ว เฮ้ยตอนนี้ผมลงมาขุดด้านล่างนะครับเพื่อที่จะหาเหล็กไปตัดขนแกะข้างนอกแล้วก็จะได้นอนที่นี่ หวังว่าในค่ำคืนนี้ พี่ Slender คงไม่ได้มาบุกผมแน่ๆ แต่ค่ำคืนแรกพี่ Slender คงไม่แผลงฤทธิ์หรอกมั้ง เป็นไปได้นะ ตอนนี้ผมกำลังตัดไม้ยามค่ำคืน หวังว่าพี่แกคงไม่ได้มาบุกตอนนี้ เสียวเหลือเกิน โอ้น้องไม่ต้องกลัวหรอกน้องน้องมีพี่อยู่ข้างๆอืมผมจะกลัวเพราะมีพี่แหละเพราะเวลามันมาพี่ก็ไม่ช่วยอะไรผมเลยเอาน้องพี่ก็ช่วยให้กำลังใจน้องไงอยู่ตรงนี้ อืม ก็จริงอะนะ โอ้จะเช้าแล้วในที่สุดวันนี้ก็ไม่มีใครมาบุกเราซะด้วยเป็นค่ำคืนแรกที่ปลอดภัยจิมจิมรอก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยวมันมาบุกเดี๋ยวพี่จะทำให้เดี๋ยวเราทำ stone hoe เพื่อที่จะได้ไปวางไปหว่านเมล็ดนะครับระหว่างทางโอ้ตอนนี้ก็หิวมากๆเลยถ้างั้นก็โอ้ยไปตรงใกล้ๆบริเวณแม่น้ำก่อนเอ้าลืมเอาเมล็ดพันธุ์มาโถ อุ้ยแต่แถวนี้วัวเยอะ ถ้าวัวเยอะก็คง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เขาเปิดโอกาสให้เราแล้ววัวเยอะแบบนี้ <laughs> อ่าปลูกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันปั๊บแป๊บ แป๊บอ่าเอาแล้วบิดแต่เขาบอกว่าเนื้อกระต่ายก็อร่อย
ฮะอะไรนะ
เปล่าเออน้องน้องจะกินเนื้อกระต่ายแล้วน้องผมเปล่าพี่เปล่าพี่เฮ้ยแถวนี้เฮ้ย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 ตัวอะไรเฮ้ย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 นั่นมัน dragonfly เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแรงแรงแรงปอ เดี๋ยว เดี๋ยวอือพี่เมื่อกี้พี่เห็นอะไรไหมผมไม่เห็นนะน้องตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> อะไรของพี่ไม่เห็นนะแต่ตัวอย่างใหญ่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยไอ้ตัวอย่างใหญ่ของพี่เนี่ยอ่านี่ไงเจอถ่านแล้วถ้าเกิดเราเจอถ่านก็น่าจะเจอเหล็กเอาลืมเอาที่ขุดมาอีก เฮ้ยอะไรกันนี้ลืมตลอดเลยไม่ได้นะลุงพีไม่ได้นะจะแก่ตอนนี้ไม่ได้ลืมอ่ะอ่ะใครตีอ๋อลืมไปเออเออหิวหิวหิวโอ้ยโอ้ยแต่ไงถ้าเกิดเราเราหิวเราหิวตายแล้วก็คงเกิดใกล้ๆนี้ละมั้งคงไม่รอดครับยังไงซะเราก็ต้องตายอยู่ดีแล้วก็เกิดใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรเราไม่ได้เล่นแบบโอ้ยไม่ได้เล่นแบบ hardcore ซะด้วยฮ่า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 เออเออ ถ้างั้นเราจะหาวิธีตายแบบเออตายแบบไม่เจ็บปวด จมน้ำตายดีไหมเออหิวตายก็ดีกว่านะ เลือดเด็กครึ่งนึงโอ้โห แถวนี้ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับอ่ะ โอเคครับ ได้ของมาเรียบร้อยได้เวลาไปหาเหล็กและหาถ่านกันดีกว่าอีอีอี แต่อาหารล่ะโอ้ยต้องรีบหาเหล็กก็ต้องรีบทำเตียงจะได้ตายแล้วมาเกิดที่นี่หวังว่าในนี้น่าจะมีเหล็กนะ โอ้ยมีแต่ถ่าน ข้างบนนี้มันน่าจะมีเหล็กนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีถ่านอยู่ข้างบนนี้ ข้างในนี้ผมว่าต้องมีเหล็กแน่ๆ ชัวร์ confirm สงสัยต้องขุดเหล็กใต้ดินบ้านแล้วล่ะครับ เฮ้ยนอกบ้านไม่มีเหล็ก ขุดใต้ดินบ้านก็ได้เชอะไม่ง่ายหรอก บ้านแสนสุข ขุดใต้ดินบ้านนี่แหละ ขุดใต้ดินบ้านนี่แหละ เผื่อจะได้เจอของเทพๆอืม ผมได้ยินเสียงน้ำไหลหลากอยู่ข้างหน้าผมครับคุณผู้ชมครับ ขุดมาหวังว่าจะเจอเหล็ก ดีไม่ดีอาจจะได้เจอน้ำ โอ้ยไปเอาไฟก่อนมืดเกิน ไม่เจอเหล็กเลยด้วยซ้ำ เจอแต่ถ่าน ทางนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะตามทางเ, เสียงน้ำไหมครับ เราได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างหน้านี้ อาจจะมีเป็นถ้ำดันเจียนเล็กๆหย่อมๆ ก็เป็นได้ ใกล้แล้วแน่นอนแน่นอนตรงนี้ต้องมีน้ำแน่นอน แน่นอน เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่พร้อม จะมาตอนนี้เลยเหรอ เออใจเย็นๆสิเขาลงมาขุดตรงขุดฐานอยู่มาตอนอ้าเจอเหล็กแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มันมีเสียงแบบชุงชามันมันไม่ชุงชามันทุงถามันมีคนเสียงกระซิบอะฮะ แล้วมีเสียงกลองแบบกลองแบบกลองหนักมากตุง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 นะครับโอ้ยอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอร้องละทำไมมันน่าอุ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ครับคุณผู้ชมครับผมได้ยินเสียงตุงตามันมันมันไม่น่ามันตุงตานะครับมันคุณผู้ชมเข้าใจมันมันตุงตาตุงตานะครับโอ้ยก่อนอื่นเดี๋ยววางเออ อย่านะอย่านะอย่านะโอ้ยเดี๋ยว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 ต้องเอาเอาไฟไปปักครับ Slender Man ที่ดี ไม่มาบุกตอนนี้หรอกฉันบอกให้นะแกเป็นคนใจดีอยู่แล้วอุ้ย ไอ้ชายเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ชายไอ้ชายเดี๋ยวนะไอ้ชายไอ้ชายเดี๋ยวไอ้ชาย มันซ่อนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยลูก เออเห็นใจพ่อบางเถอะ ถ้าเกิดเราปิดอย่างนี้เรามองไม่เห็นรอบนอกเลยเนี่ยเอ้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 ย โอ้ยเห็นแล้วครับ Slender Man ตัวเป็นโอ้โหน่ารักจริงๆคุณผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โห นี่แกไม่กลัวฉันเลยเหรอกลัวพี่กลัวแต่ด้วยความตื่นเต้นเพิ่งเห็นพี่ตอนแรกผมคิดแล้วผมไม่คิดหรอกว่าพี่จะมา พี่ ตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าพี่จะมาในค่ำคืนนี้คืนแรกไม่โผล่คืนที่สองมาเลยแหมไม่น่าทักเลยมาแล้ว เฮ้ย คืออือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยมันมันซ่ากันแบบสั่นๆละโอ้ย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 แกบ้านฉันบ้านฉันเตี้ยนะเว้ยแกมาไม่ได้หรอก โอ้ยโอ้โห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  มันพา skeleton มาออกมานะไม่ออกเว้ยเออนี่ถามนะครับพอดีเห็นเอ้ยพอดีเห็นเอ่อ Slender Man นะครับเอ่อตัวสูงๆนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเป็นภาพซ่าๆอ่าในเมื่อพี่แกก็ปรากฏแล้ว นี่ถามหน่อยอ้วนโอ้ย โอ้ย น่ามันมีเสียงด้วยอะ ตอนกลางคืนผมต้อง suffering แบบนี้เลยเหรอ ผมต้องทรมานแบบนี้เหรอตอนกลางคืนเนี่ยฮะ เออกระดาษของแกอยู่ไหนฉันจะได้ปลดปล่อยแกให้เป็นอิสระทุกที กระดาษของแกอยู่ไหนบอกฉันมานะฉันจะได้ปลดปล่อย อ่านโอ้โห รอเชียว มาก็ได้แค่ตอนกลางคืนกลางวันก็หายไปแล้วคิดว่ากลัวไหมฮะคิดว่ากลัวไหม พี่บ่าวว่าไงน้อง พี่บ่าวเห็นไหมขาวๆอ่ะโอ้ทุกคนก็ขาวไปหมดแล้วน้องพี่ไม่ใช่ไอ้ขาวๆยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้พี่อ๋อใครเอาคนที่ใส่ใส่สูทเหรอน้องใช่พี่อ๋อคนขายประกันเซลแมนเนาะคนขายประกันอะไรทำไมเฮ้ย โอ้นั่นคนขายประกันหายไปแล้วเวลานี้ทำมาหากินไม่ได้เอาได้แล้วทำมาหากินได้แล้วโอ้ยได้เฮ้ยแล้วผมต้องไปตัดขนแกะข้างนอกครับคุณผู้ชมครับให้กำลังใจผมด้วยLeePunggกับการตัดขนแกะครั้งนี้ในตอนกลางคืนตอนเช้าไม่รอมันไม่ไหวแล้วครับมันต้องตอนกลางคืน ต้องรีบไปแล้วต้องรีบโอ้โหมันเฝ้าด้านซ้าย มันมาซ้ายแล้วต้องไปขวา อย่านะ อย่านะมันชอบพุ่งมาอยู่ด้วยอย่าอย่าผมรู้แหม ฮัลโหลอ่าสวัสดีไปแล้ว มันเห็นเฮ้ยมันเห็นมันเห็นอ่าผมขอตัดแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งอย่าละสายตาครับอย่าละสายตา อย่าละสายตาอย่าละสายตาอย่าละสายตาอุ้ย มันไปยังอ่ามันยังอยู่มันยังอยู่อย่าละสายตาอย่าละสายตา Eyes for you you know and you know today is the day the day that you standing here ไปแล้วอุ้ยมันไม่น่ามันไม่หายนะ ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว โอ้ยกลัวอือ อ้าว ไม้ลืมตัดไม้อีกโอ้ยอะไรกันเนี่ยวันนี้โถเอ้ยโอเคโอเคโอเคลืมตัดไม้ไปไปตัดไม้ถอยไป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  ไปครับตัดไม้ครับคุณผู้ชมครับ มันเช้าแล้วแกไม่โผล่มาหรอกใช่ไหม Slender Man เออมันเช้าแล้ว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้มันภาพซ่าๆครับเฮ้ยฉันรอดแล้วนะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยยังซ่าอยู่เลยเฮ้ยฉันรอดแล้วนะเฮ้ยเช้านะเฮ้ยไปได้แล้วไปที่ชอบที่ชอบได้แล้วเฮ้ยแหม่ลุ้นจริงๆเฮ้ยต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบไปแล้ว ไปแล้วแต่ต้นไม้ทำเตียงแล้วโอ้ยค่ำคืนนี้เออต้องตามหากระดาษให้เจอ ว่าแต่มันเป็นกระดาษแบบไหนนั้น ในที่สุด เราก็ได้เตียงนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยเตียง ได้ที่สุดได้เตียงแล้ว ได้เตียงแล้ว วางเตียงตรงนี้เลย เอ้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย Slender Survival จะเป็นอย่างไรต่อไป ลุงพีจะเอาชีวิตรอดจาก Slender Man ได้หรือไม่ จะตามหากระดาษของเขา และจะช่วย Slender Man ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระได้หรือไม่ โปรดติดตามต่อไปได้ใน Slender Man Survival หรือ Slender Survival นั่นเอง ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกหรือชอบซีรีส์นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างตามด้านล่างนี้เลย และขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วย ลาก่อนครับ บ๊ายบาย ไปดีกว่าเฮ้ยลงด้านล่างแล้วแหม่ลุ้นมาก